เข้ามาที่ เพสโต แล้วได้เห็นข้อความแบบนี้ได้รับข้อความแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ให้ทุกคนตั้งค่า ก่อนนะคะ ถึงจะเข้าไปใช้งาน เพสโต ได้ตามปกตินะคะ ถ้าเราจะใช้รหัสผ่านก็คือเราต้องจำรหัสผ่าน Google ได้นะคะ แต่ถ้าจำไม่ได้เราก็มาตั้งค่า โดยการสแกนนิ้วหรือว่าสแกนหน้าก็ได้นะคะ เขาจะให้เราเลือก ว่าเราจะสแกนนิ้วหรือว่าสแกนหน้านะคะสำหรับน้ำฝนตั้งค่าโดยการสแกนนิ้วนะคะ ง่ายที่สุดนะคะทุกคนค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เวลาเข้าไปใช้งานก็คือใช้งานได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะพาไปดูเลย เข้าไปที่ เพสโต เพสโต นะคะ เวลาเข้ามามันก็จะใช้งานได้ปกติ แต่ว่า เวลาเรากดตรงรูปแว่นขยายหรือว่าตรงค้นหานะคะ แล้วไปที่แอปของเราสมมุติว่าเราจะติดตั้งอ่ะ สมมุติว่าเราจะติดตั้ง เขาจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาจะขึ้นแบบนี้ ใช้รหัสผ่าน อันนี้ก็คือรหัสผ่าน ของ ของ Google นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีรหัสผ่านเราก็สามารถที่จะใช้ ลายนิ้วมือนะคะ ใช้ข้อมูล ไบโอเมตริก ก็คือที่เราได้ตั้งค่าไว้ตอนแรกนั่นเอง กดฉันยอมรับนะคะ สแกนลายของน้ำฝนได้ตั้งค่าเป็นสแกนลายนิ้วมือไว้นะคะ แล้วก็สแกนนิ้วมือเลย ตึ๊ก แค่นั้นเองเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลด แอปอะไรต่างๆใน เพสโต ได้นะคะ เดี๋ยวนี้มันมันได้อัปเดตใหม่นะคะ อันนี้คือน้ำฝนได้ใช้ อ่า เพสโต ในระบบ แอนดรอย นะคะ จะเป็นแบบนี้หมดนะคะสำหรับคนที่ได้ข้อความ ข้างต้นที่น้ำฝนได้โชว์ขึ้นมาให้ดูตอนแรกนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ก็คือในการซื้อก็มันไม่ได้เสียตังค์อะไรนะคะ เพียงแค่เราตั้งค่าการใช้งานอีกนิดหน่อยนะคะ มันเป็นระบบความปลอดภัย ใหม่ซึ่งดีมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนสามารถไปทำตามน้ำฝนได้นะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ฝากแชร์ ออกไปนะคะ เผื่อว่าคนที่ไม่รู้เขาจะได้มาดูเห็นคลิปนี้มาดูคลิปนี้แล้วเขาเข้าใจนะคะ แล้วก็ ฝากแชร์ต่อไปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำฝนไปตั้งค่าแอปต่อ ตอนนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ